อะปีปียะ น่ารักจังเลย เอานี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวไว้ ถึง ดูนะคะเขาเหมือนจะหิวนมนะคะเนี่ย หนูน้อย หนูน้อยหันหน้ามาหน่อยสิ สงสัยเรารบกวนเขานะ เขาไม่ยอมหันหน้ามาเลยนะหนูน้อยจ๋า หนูน้อย หันหน้ามาหายายอบหน่อยสิลูก หันหน้ามาหายายอบก่อนเลยโอ้ หนูน้อย โอ้ยเขาไม่สู้กล้องนะคะเนี่ย หนูน้อย ว่าย หนูไปไหนลูก ไม่กล้าวางพื้นนะคะเพราะมีเด็ก ตัวโตๆ3ตัวอยู่นี่นะคะ เกิดเขากัดเขาทำไงเนี่ยไม่ไว้ใจนะคะ ก็ ลูกแม่เดียวกันทั้งหมดนะคะ3คนแต่คนละรุ่นนะคะ ทั้ง3ตัวตัวใหญ่ๆนะคะหนูน้อย หนูน้อยจ๋า เขายังไม่ลืมตาเลยค่ะน่ารักมากเลย ตัวเขานิ่มแล้วเขาก็ ลื่นนะคะตัวเขานิ่มน่ารักมาก อยากได้จังเลย เดี๋ยวเวลาเขาโตนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนโตๆว่าเขาโตขึ้นหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะเอาถ่ายเด็กๆก่อนนะคะ เพราะเรามี3ตัวนี้นะคะเขาก็จะ ห่วงกันนะคะ เด็กมากเลยไม่รู้กี่วันนะคะเนี่ย รูปเขานะ นิ่มมากเลย น่าทนุถนอมน่ากอดน่าจูบมากเลยเนี่ย เดี๋ยวตัวเขาโตนะเดี๋ยวจะให้ถ่ายดูเวลาเขาโตจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่ก็เรียกหล่อไวลานะคะ เมืองไทยไม่รู้เรียกพันธุ์อะไรเนาะเรารู้แต่ภาษากวางตุ้งนะคะ ไปอย่า <laughs> อย่าอยู่นู้นอยู่ในกล่องไปก่อนไปนะลูกเพื่อความปลอดภัยของหนูนะลูกนะ พี่ๆเขาก็ จะอิจฉาหน่อยๆนะคะหนูต้องอยู่ในนี้ก่อนนะคะ อยู่ในกล่องก่อนนะคะเอาไว้ที่สูงๆนะคะกลัวเขา โดนรังแกนะคะ กัดข้างเดียวตายเลยค่ะตัวเล็กนิดเดียวเอง นอนนอนนอนไม่กวนหนูแล้วนะคะไม่กวนหนูแล้วค่ะ นอนนะคะ นอนนะลูกนะ ต้องเรียกว่าหลานเหลนอะไรนี่ก็นอนนะลูกนะไม่กวนหนูแล้วนะ ไม่เอาคลิปก็ได้นะหนูนะ แล้วเขาก็ค่อยๆสงบนะคะเพราะอย่ากวนเขาอยากรู้นะคะ เมื่อเขาตก
就拉到人，如果有人做假嘅錢幣，非常
แต่กล้องไม่กลับ
呢個幾乎不能解決嘅技術。數字人民幣其實就係電子
เมื่อเขาตกขึ้นได้เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
所以喺線上
ฮันเป้ ฮันเป้ 係啦係啦，乖啦，你知道我翻嚟咧，係咪啊？嗯嗯，你知道我翻嚟咧，係咪啊？肚餓你唔記得攞肉俾你添。
電子人民幣俾咗。